สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการเนคามานุรักษ์อีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่1เรื่องการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบค่ะ และนี่ก็คือผังสาระการเรียนรู้ในเรื่องการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนะคะแต่ในวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือการประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบและเพลงที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ และสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือมาตรฐานส 3.1 นั่นเองนะคะตัวชี้วัดที่ใช้ค่ะคือแสดงการเคลื่อนไหวที่สะท้อนอารมณ์ของตนเองอย่างอิสระค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะนั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้มี3ข้อด้วยกันค่ะนั่นก็คือ1ค่ะอธิบายการประดิษฐ์ท่าการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบได้2ค่ะแสดงท่าทางการเคลื่อนไหวประกอบเพลงได้ถูกต้องและ3ค่ะชื่นชมและเห็นคุณค่าการเคลื่อนไหวประกอบเพลงได้อย่างสวยงามเหมาะสมกับเพลงค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วเดี๋ยวตอบคำถามครูกันก่อนเลยนะคะ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยเป็นการเลียนแบบสัตว์ชนิดใด โอ้โหยอดเยี่ยมมากค่ะกบนั่นเองนะคะดูภาพก็โอ้โหรู้ได้เลยถูกไหมแล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรคะเมื่อได้เลียนแบบท่าทางดังกล่าว หลายคนนะคะรู้สึกสนุกสนานเหมือนว่าตนเองเนี่ยกำลังเป็นสัตว์ในภาพถูกต้องเลยนะคะยอดเยี่ยมมากค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องการประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูก็มีตัวอย่างการประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะลองดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยคือการเลียนแบบท่าทางของสัตว์ชนิดใด เก่งมากค่ะการเลียนแบบท่าทางของปลานั่นเองนะคะตามจินตนาการค่ะ ซึ่งเมื่อดัดแปลงแล้วนะคะจะได้ท่าดังภาพนี้เลยนะคะก็คือเป็นรูปแบบของท่าปลาว่ายน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆมาดูกันต่อที่ภาพถัดมาค่ะภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนักเรียนคะจากภาพคือการเลียนแบบท่าทางของสัตว์ชนิดใดเอ่ย ยอดเยี่ยมมากค่ะเป็นการเลียนแบบท่าทางของม้าตามจินตนาการนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อดัดแปลงแล้วนะคะจะได้ท่าทางดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนั่นก็คือรูปแบบท่าม้ากระโดดค่ะ เด็กๆคะแล้วยังมีอีกหนึ่งท่านะคะที่ครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะลองดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยคือการเลียนแบบท่าทางของสัตว์ชนิดใด ถูกต้องเลยนะคะก็คือเป็นการเลียนแบบท่าทางของกวางตามจินตนาการนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อดัดแปลงท่าแล้วเนี่ยจะได้ท่าดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะนั่นก็คือรูปแบบของท่ากวางเดินนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ภาพถัดมาค่ะนักเรียนคะจากภาพคือการเลียนแบบท่าทางของสัตว์ชนิดใด โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะการเลียนแบบท่าทางของนกตามจินตนาการนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อดัดแปลงแล้วนะคะก็จะได้ท่าสวยงามดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนั่นก็คือรูปแบบของท่านกบินค่ะ นักเรียนคะลองดูนะคะว่าการประดิษฐ์ท่าทางต่างๆเนี่ยช่วยฝึกฝนในเรื่องใด พอทราบไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะก็คือการประดิษฐ์ท่าทางต่างๆนะคะจะช่วยฝึกฝนในเรื่องของความคิดจินตนาการนั่นเองนะคะซึ่งในการสร้างสรรค์ท่าทางต่างๆเนี่ยเมื่อนำท่าทางที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเคลื่อนไหวประกอบบทเพลงให้เข้ากับจังหวะนะคะก็จะทำให้ท่าทางนั้นน่าสนใจแล้วก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะมาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ว่าการประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบเนี่ยมีท่าทางใดบ้างเป็นแผนภาพความคิดดังนี้ค่ะ นักเรียนลองดูนะคะการประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนักเรียนคิดว่ามีท่าทางใดบ้างที่เราสามารถนำไปประดิษฐ์ ท่าได้อย่างมีรูปแบบครูให้เวลานักเรียนคิดวิเคราะห์สักครู่นะคะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันค่ะ การประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนะคะก็ประกอบไปด้วยท่าอะไรบ้างนะคะมาดูกันเนาะไม่ว่าจะเป็นท่ากบกระโดดท่าม้าวิ่งท่ากระต่ายกระโดดท่านกบินและก็ท่าปลาว่ายน้ำนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในหัวข้อถัดไปเด็กๆเช่นเดิมเลยครูก็มีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนนะคะนักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วนะคะ ลองดูสิคะว่านักเรียนเนี่ยรู้จักเพลงใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม ดูภาพประกอบก็ได้เนี่ย ยอดเยี่ยมมากค่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงกอไผ่นะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นเลยเพลงช้างเพลงเป็ดอาบน้ำนะคะแล้วนักเรียนเคยแสดงท่าทางประกอบเพลงดังกล่าวหรือไม่คะและเมื่อแสดงเนี่ยนักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อได้แสดง สุดยอดมากเลยค่ะหลายคนเคยแสดงนะคะแล้วก็รู้สึกสนุกสนานมีความเพลิดเพลินไปกับการแสดงนั้นๆด้วยนะคะยอดเยี่ยมมากเลย และในวันนี้ค่ะครูก็มีเพลงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะคะมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะเรามาดูกันนะคะพอทราบไหมคะนักเรียนว่าเพลงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยคืออะไร เก่งมากเลยค่ะหลายคนทราบนะคะว่าเพลงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือบทเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับธรรมชาติสัตว์สิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองนะคะแล้วก็สามารถนำมาสร้างสรรค์ท่าทางการเคลื่อนไหวประกอบเพลงได้ค่ะเขาเรียกกันว่าเพลงที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะครูก็มีตัวอย่างเพลงที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันด้วยนะคะนั่นก็คือเพลงนกน้อยค่ะแต่เพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ครูก็มีตัวอย่างการร้องเพลงนกน้อยมาให้นักเรียนได้ฟังกันด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าคอยคอยเคลื่อนคล้อยมา พวกเราเฝ้าคอยหา มาเถิดมาขอให้ข้าชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามสายลม ปีกหางกางสวยสม บินเล่นลมร่าเริงใจ นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินล อยตามลมไป บอกแม่ว่าดวงใจ แม่อยู่ไกลคะนึงถึง
จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการร้องเพลงนกน้อยโอ้โหหลายคนร้องตามกันได้แล้วใช่ไหมคะยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวค่ะแต่สำหรับเพลงที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องเกี่ยวกับเพลงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีอีกหนึ่งเพลงค่ะที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือเพลงกอไผ่ค่ะดังเนื้อเพลงที่ปรากฏบนหน้าจอเลย แต่เพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นวันนี้ค่ะเดี๋ยวครูจะสาธิตการร้องเพลงกอไผ่ให้นักเรียนฟังนะคะซึ่งถ้านักเรียนพอจะร้องตามได้ก็สามารถร้องไปพร้อมกับครูได้เลยค่ะมาฟังกันค่ะ กอเอ๋ยกอไผ่โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น เป็นยังไงกันบ้างคะหลายคนร้องตามได้ใช่ไหมคะยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวค่ะ เพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปชมการสาธิตการแสดงท่าทางประกอบเพลงกอไผ่กันได้เลยค่ะ กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น ค่ะนักเรียนคะนักเรียนก็สามารถนำท่าทางการเลียนแบบธรรมชาตินะคะมาสร้างสรรค์ท่าทางได้ตามจินตนาการของนักเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะเพลงที่ครูหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงนกน้อยหรือเพลงกอไผ่นะคะทั้งสองเพลงนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นเลยนะคะซึ่งนักเรียนก็สามารถนำท่าทางอะค่ะเข้ามาประกอบในบทเพลงได้หรืออาจจะหาเพลงอื่นก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือสัตว์ก็ได้นะคะเพราะว่าทั้งธรรมชาติและสัตว์เนี่ยล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะ มาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนค่ะจับคู่ข้อความต่อไปนี้ให้สัมพันธ์กัน และนี่ก็คือข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะนักเรียนลองดูสิคะเห็นไหมคะมีเพลงข้ามถนนเพลงงานสิ่งใดเพลงนกน้อยเพลงกอไผ่นะคะแล้วก็กล่องข้อความทางด้านล่างค่ะก็คือเพลงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและเพลงที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเด็กๆคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาเนี่ยจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันค่ะ กล่องข้อความแรกนะคะเพลงข้ามถนนเป็นเพลง ใช่แล้วล่ะค่ะเป็นเพลงที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่าเพลงข้ามถนนเนี่ยเป็นเพลงที่เพลงสอนใจนั่นเองค่ะแล้วก็กล่องข้อความถัดมาค่ะเพลงงานสิ่งใดก็ ใช่แล้วล่ะค่ะเป็นเพลงที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะคะต่อมาค่ะเพลงนกน้อย เป็นเพลงที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะและสุดท้ายเพลงกอไผ่ก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันนะคะ การประดิษฐ์ท่าทางจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบค่ะเป็นการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่ดีนะคะและทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจความหมายจากท่าทางได้ถูกต้องเหมือนกันแล้วก็มีความพร้อมเพรียงแล้วก็มีความสวยงามอีกด้วยค่ะมาถึงช่วงของภาระงานชิ้นงานกันแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ6คนค่ะผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะแล้วก็แต่ละกลุ่มค่ะเลือกเพลงที่ต้องการแสดงท่าทางการเคลื่อนไหวกลุ่มละ1เพลงเท่านั้นนะคะและก็ร่วมกันคิดท่าทางการเคลื่อนไหวประกอบเพลงที่เลือกจากนั้นค่ะนักเรียนก็ร่วมกันฝึกปฏิบัติให้สวยงามและก็ให้มีความพร้อมเพรียงกันด้วยนะคะโดยครูมีเกณฑ์ในการฝึกปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือ การประเมินนะคะเกณฑ์การประเมินการฝึกปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนักเรียนฝึกปฏิบัติการเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันได้เลยค่ะ โอ้โหจบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกปฏิบัติของนักเรียนแต่ละกลุ่มครูแอบเห็นนะสุดยอดมากเลยทีเดียวมีความนำธรรมชาติท่าทางธรรมชาติต่างๆเนี่ยเอามาประกอบในเพลงนะคะท่าทางก็ค่อนข้างที่จะน่ารักและก็เหมาะสมกับวัยมากเลยทีเดียวนะคะค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ การเคลื่อนไหวท่าทางประกอบเพลงนะคะเป็นการประดิษฐ์ท่าทางการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบช่วยฝึกความคิดจินตนาการที่สัมพันธ์กับลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวของสัตว์นะคะและสิ่งแวดล้อมที่มีในธรรมชาตินั่นเองนะสื่อความหมายตามบทเพลงออกมาเป็นท่าทางที่สวยงามและพร้อมเพรียงให้ผู้ชมเข้าใจค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ฝึกปฏิบัติการเคลื่อนไหวท่าทางประกอบเพลงไปแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนค่ะนำเสนอการเคลื่อนไหวของกลุ่มตนเองนะผ่านทางช่องทางออนไลน์โดยเพื่อนและครูค่ะจะร่วมกันประเมินผลและก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะอีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยจากนั้นค่ะนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานของตัวเองนะคะเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนักเรียนค่ะนำเสนอการเคลื่อนไหวท่าทางประกอบเพลงของกลุ่มตนเองได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้นำเสนอผลงานเรียบร้อยแล้วโอ้โหครูเห็นนะคะแต่ละกลุ่มสุดยอดมากเลยมีความพร้อมเพรียงมีความสวยงามแล้วก็มีความน่ารักมากเลยทีเดียวแต่ค่ะเด็กๆคะแต่วันนี้ครูก็มีกิจกรรมชวนคิดชวนตอบมาให้นักเรียนนะคะได้ตอบคำถามครูกันด้วยเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจของนักเรียนนะคะว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบเพลงไปแล้วเนี่ยนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดเรามาดูกันที่คำถามแรกค่ะ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วนะคะนักเรียนคะจากภาพเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ในข้อใด มีตัวเลือกค่ะ 1 กวาง 2 ปลา 3 ม้านักเรียนคิดว่าท่าเนี้ยจากภาพเนี้ย คือการเลียนแบบสัตว์ในข้อใด นับ 1 2 3 ถูกต้องนะคะเป็นการเลียนแบบม้านั่นเองยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกนะคะตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาดูคำถามข้อถัดมาค่ะ เพลงกอไผ่เป็นเพลงที่เกี่ยวกับสิ่งใด เพลงกอไผ่เป็นเพลงเกี่ยวกับสิ่งใดมีตัวเลือกค่ะ 1 อาหาร 2 สัตว์เลี้ยง 3 สิ่งแวดล้อมนักเรียนคิดว่าข้อใดถูกคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก แค่แดนยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกก็คือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะเก่งมากเลยค่ะและสำหรับคำถามของครูยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆตั้งใจฟังคำถามข้อถัดมาให้ดีเลยนักเรียนคะการแสดงท่าทางบิน เป็นการเลียนแบบสัตว์ชนิดใด การแสดงท่าทางบินเป็นการเลียนแบบสัตว์ชนิดใดมีตัวเลือกค่ะ สุนัข สุนัขใช่ไหม นกนกใช่หรือเปล่า แมวเอ๊ะแมวใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าข้อใด นับ 1 2 3 สุดยอดมากค่ะคำตอบที่ถูกก็คือนกนั่นเองนะคะยอดเยี่ยมมากเลย คำถามของครูยังมีอีกนะคะตั้งสติให้ดีเลยตั้งใจฟังคำถามครูด้วยค่ะมาดูกันค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบส่งผลต่อสุขภาพอย่างไร การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบส่งผลต่อสุขภาพอย่างไร มีตัวเลือกค่ะ 1. สุขภาพแข็งแรง 2. หน้าตาสวยงาม 3. น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ข้อใดคะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ปิ้ง ถูกต้องนะคะคำตอบก็คือส่งเสริมให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงนั่นเอง ยอดเยี่ยมมากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ และก็เพลงที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไปแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ค่ะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องนะคะ และอย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ นักเรียนสามารถจัดทำคลิปวิดีโอนะคะ ถ่ายของการแสดงท่าทางของกลุ่มตัวเองเนี่ย แล้วนำไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Line YouTube Facebook Instagram หรือ TikTok ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการสร้างความสุขสนุกสนานและก็ความบันเทิงให้กับผู้ที่พบเห็นได้อีกด้วยค่ะ พบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ